Rapper Overlord เทพเจ้าแห่งแรปเปอร์ออกตามหาความศรัทธาที่ไร้ขีดจำกัดกับเซตแฟชั่น 2P เป็นรูปแบบกิจกรรมที่ต้องมาตามหาความศรัทธาผ่านกระป๋องสีแดง 3 ใบ ก็ไม่รู้ว่าจะตามหาความศรัทธาหรือว่าจะตามหาเกลือกันแน่นะครับ ของรางวัลในกิจกรรมนี้ก็จะมีโทเค็นและของเก่าๆไก่ๆใส่มาให้มันดูแน่นๆตู้วิธีการเล่นนะเคิร์ฟก็ง่ายมากๆเลยกด 39 เพชรเพื่อเอาลูกบอลเขวี้ยงใส่กระป๋อง ถ้าโชคดีจะเจอป่องที่มันมีโทเค็นอันนี้เกลือก็ได้ skin ปืน ส่วนครั้งที่ 2 มันจะเพิ่มราคาเป็น 199 เพชรก็เขวี้ยงไปป้าบได้บอร์ดเก่ากากครั้ง 3 4 9 9 ป้าบได้โทเค็นซึ่งครั้ง 3 เนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วเพราะมันเหลืออยู่ป่องเดียว เสร็จแล้วก็เริ่มรอบใหม่เริ่มต้นที่
Okay.
39 เพชรเหมือนเดิมก็กดไปป้าบได้กล่อง P90 ป้าบได้ skin หมาป้าบได้โทเค็นและรอบ 3 ก็เหมือนเดิมนะเคิร์ฟก็กดไป 39 เพชรป้าบได้คูปองป้าบได้กระเป๋าเฮ้ยป้าบได้โทเค็นโอ้โห ออกอัน 3 ตลอดเลยก็สามารถเอาไปแลกชุด 2P ได้นะครับ 2P นี่ก็เป็นใครไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเนี่ยล้างตู้ หมดตู้กันเลยทีเดียวเชียว ก็เป็นเซตแฟชั่นที่มีด้วยกันทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ มีทรงผม มีแว่น มีเสื้อที่แปลกประหลาด แต่สามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วย มีกางเกง มีรองเท้า เบ็ดเสร็จแล้วค่าเสียหายทั้งหมด 2,208 เพชร หรือประมาณ 600 บาท ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ มาลุยกันดีกว่าครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นวัน 2 ที่เสาร์ของเดือนมกราคม หรือเรียกง่ายๆก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเอง เป็นวันของเด็กโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าเป็นในสถานการณ์ปกติเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็น่าจะพาน้องๆหนูๆออกไปเที่ยวข้างนอก ไปขี่รถถังไปปีนเรือดำน้ำอะไรประมาณนี้ แต่ว่าณสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ นอกบ้านมันก็จะอันตรายมากๆ อันตรายเหมือนกับเมืองที่ผมอยู่ตอนนี้เลยเนี่ย อีหยังว่าบิมาสกิคนแดงเถือกเลย เอ้ยแล้วนี่ผมลืมกดซ่อนกระเป๋ามาเลยครับเนี่ย เมื่อกี้นึกว่ากดไปแล้วดันโชว์กระเป๋าเฉย ก็ไม่เป็นไร ใส่โชว์กระเป๋าซีซั่น1ชิวๆไป เวลาเราใส่ชุดแรๆเก่าๆนี่มันก็ช่วยเพิ่มความเข้มได้อีกประมาณ 10% ใครอยากดูโหดๆต้องแต่งตัวแบบเข้มๆอ่ะ ชุดนักบอลอย่างเงี้ยไม่แพงมากแต่ว่าใส่แล้วดูเข้มนะ เฮ้ย ไม่แตกจังหวะนี้พี่โต้งขออนุญาตชาร์จนะครับ เฮ้ย ซึกซัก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 ซัก ล็อตเฉย ใครบังอาจลอยหลัง ดึงหัวแตก ซ้ำทิ้งก่อนจะไม่มีให้ซ้ำอุ๊ย เอลลิมเอาหัว เข้าบ้านก่อนดีกว่านะครับรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปซ้ายขวาหน้าหลังมาหมดเลย ยาก็ไม่มีด้วย แม่อยากจะได้ยาสักกล่องจะได้ต่อชีวิตออกไปนี่ถ้าเกิดว่าเอาอโลกมาเนี่ยมันจะช่วยในสถานการณ์แบบนี้ได้นะครับ วันนี้ดันใส่ตัวพี่โดมาอีก พี่โดมันเด่นป้องกันแต่ว่าเรื่องฟื้นฟูเนี่ยมันไม่สู้อโลกเอ้ย หัวแตก ล้มสอง บนอีกหนึ่ง ไปโดดใหม่ก่อน ต้องรีบซ้ำก่อนที่จะโดนลาด มันยังไม่หมดนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นข้างบนอีกตัวหนึ่ง ในเมืองก็มีข้างบนก็มา พี่โต้งได้แต่รำพึงกับตัวเองในใจว่า อีหยังวะ มองมอง มองอะไร หัวแตก มามองนะเราอ่ะเอาละจังหวะนี้ได้เวลาฟาร์มหายาโดยด่วน ขอสักกล่องได้ไหม ว้าย พวกนายไม่มียากันเลยเหรือเนี่ย เกลือเจอเกลือของจริง คนนี้ล่ะ ว้าวหนึ่งกล่องก็ยังดี หนึ่งกล่องก็สามารถต่อชีวิตพี่โต้งออกไปได้อีกหลายนาที ปกติบิมาสกิคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับบางเกมลงมานี่นึกว่าเมืองร้าง คนนี้ไม่มีเลยแต่วันนี้คนนี้แบบเยอะจริงอยากเจอแบบนี้ทุกเกมเลยลงมาเจอ 7-8 คนอะไรแบบเนี้ย คือถ้าตายก็จะได้ไปโดดใหม่เลยไงถ้ารอดนี่คือก็มันไปเลยนะครับ ดูตาล่าก่อน Y A W ไม่เอาอ่ะวันนี้ฉันจะเล่นชากา ไปกันต่อไม่รอแล้วนะวันละเมืองสองเมือง จบบีมาแล้วก็ตามด้วยหอนาฬิกาเฮ้ย มีคนนั้นอะ เพิ่งจะวิ่งขึ้นมาแบบสดๆร้อนๆสองคน หัวแตก หัวแตก มาสองเหรอ มาสองหรือมาสามหรือสี่หรือห้าหรือหกหรือเจ็ดแต่ยังไม่หมดนะเขาแค่ล้มนะครับ นายควรจะพาเพื่อนมานะ ดูจากลักษณะการวิ่งแล้วน่าจะมาจากโซนโรงงาน ที่สี่หรือเปล่าแปลว่าต้องเหลืออีกสอง ขอดูของก่อนนะครับ ว้าว คองซวง เป็นลูกซองที่ติดเมตาณตอนนี้เลยนะครับ คือไปเล่นซองยาวแล้วก็ต้องกลับมาเล่นซองควงเหมือนเดิม เฮ้ย ในบ้านมีคน มีหนึ่งคนอยู่ในบ้านยาว น่าจะตี้แก๊งเมื่อกี้แน่นอน เขาน่าจะตั้งรับอยู่บน มีไอวอลด้วยนะ โอ้โห กลับมาบอด้วย เดี๋ยวแจกัน จ๊ะเอ๋ ไปไหน ไปไหน เหลี่ยมเยอะนะเราอ่ะ
5 minutes later.
กลับมาบิมาสกิกันอีกรอบ ไปไปมามาอยู่สองเมืองนี้เนี่ยแหละ มาทำไมให้อายบ้านนานละนวลน้อง ผมว่าผมเห็นไอวอลข้างบนนะครับ หรือว่าจะมีคนแถวนี้นะไง ยิงกันแล้ว ยิงกันแล้ว เอา ลาดเฉย มาละจ้า พี่โต้งถูกใจสิ่งนี้ในเมืองก็มีนะเนี่ยเฮ้ย พีก็มา เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ ก่อนนะครับ หัวแตกนะครับ ไปรอเพื่อนที่ทางช้างเผือกก่อนเลย ก่อนที่จะโดนลาด เฮ้ย ไม่แตกนะครับ มันเยอะไปไหมเนี่ย ทั้งพีคทั้งบีมา ผมว่ามีแววจะโดนล้อมนะครับ ไม่รู้ว่าพีคมันจะลงมาหรือเปล่า ว้าว เห็นศพเงียบๆไอวอลเพียบนะครับ วันนี้ลืมบอกไปว่าเราอยู่กันในโหมดแรงค์ 1-4 นะ อันนี้ก็เป็นแรงค์ระดับแกนมาสเตอร์แต้ม 12,000 นะครับ ผมแอบไปเก็บแต้มมา วันเดียวได้ 12,000 12,000 หรือ 2 แต้ม คนบ้าเลยเก็บแต้มวันละหมื่น เดี๋ยวตรงไปดูที่ บิมาสกิเมื่อกี้ก่อน เขาน่าจะวิ่งขึ้นไปทาง ปล่องข้างบนนะ หรือเปล่า แต่เขาน่าจะเข้าวงแหละ เขาต้องไม่วิ่งออกวงไง เฮ้ย หัวแตก เอาเด้ แปะหัวนะ แปะหัวนะ ตึงเปรี้ยคนนี้ เห็นชื่อขึ้นตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ บอกแล้วว่าแรง Grandmaster มันมีแต่ตึงๆนะ คนนี้ดูจากแต้มแล้วก็น่าจะประมาณ 20,000 กว่า 20,000 หรือ 200 แล้วใครเขาขับรถมาจอดกันแบบนี้เลยหรือ จังหวะนี้มันต้องอ้อมไปดัก เขาน่าจะเข้าวงแหละ ไม่น่าจะไปไหนได้ไกล เฮ้ย หมดตี้ วู้
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely.
ไอ้ตี้นี้มันคนละตัวกับที่ผมกำลังหาอยู่นี่ ตัวนั้นที่ขับรถมาเขาอยู่ใต้สะพาน เอาแล้วผมมาเจอตี้นี้ยิงกันกลางทุ่งเฉยเลย ไม่แตก แต่เกาะเขาน่าจะเกือบแตก โดนสกาฉลามงับไปขนาดนี้ สกาฉลามก็แดงไม่แรงได้ไง หัวแตก คนนี้น่าจะเป็นสายแคมป์ขอบวงนะ สังเกตเมื่อกี้เขาขับรถมาจอดแถวป่องแล้วก็ค่อยวิ่งไต่เข้ามาเรื่อยๆ เป็นตัวอย่างที่ดีของการเก็บแต้มนะครับ ก็วันนี้วันเด็กแห่งชาติใครออกไปเที่ยวไหนหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็เม้นพูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ คือว่างๆผมก็เข้าไปอ่านนะ ไม่ใช่ลงคลิปแล้วไม่อ่านนะครับ คือตามเข้าไปอ่านทุกเม้นแหละ ก็อยากรู้กิจกรรมของคุณผู้ชมแต่ละคนเหมือนกัน เฮ้ย ผู้ใดชักปืน <laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> นั่งนิ่งๆก็รอดแล้วชักปืนเฉย ก็ประมาณนี้นะครับ เซตใหม่ 2P เจอใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so